วันนี้มาถ่ายท้องฟ้าให้ดูนะเจ้า เปิ้นเห็นคนใหญ่เปิ้นเกยอู้ว่า มันหยังก่อเนี่ย ฟ้าแดงฝนหาย ฟ้าลายฝนตกอี้เจ้า อันนี้มันน่าจะฟ้าลายเนาะเจ้าเนาะ มดก็ขึ้นตี๋นเจ้า บ่ใจ้เจ้า ขึ้นเท้า <laughs> ขึ้นเท้า ดิ้นหน่อย กั๋วมันกัด กั๋วมันขบ <laughs> มาไถแพะไถป๋า มาไถไร่ไถนาเจ้า มีมดเจ้า ดีบ่มียุงเจ้า นี่ท้องฟ้าสวยงามเจ้า แต่มันเป๋นสีตี้น่ากลัวนะเจ้า ตรงเนี้ยเจ้า เมฆดำๆ เนี่ย <laughs> นี่เดี๋ยวจะปามาดูทุ่งนานะเจ้าเนาะ ทุ่งนา โอ้ วันนั้นใส่กางเกงขายาวไปต้งนะเจ้าเนาะ ไปทุ่งนา หญ้าเจ้าชู้ ติดเต็มกางเกง <laughs> ยังบ่ได้ไซ้ออกเลย <laughs> ทุ่งนาที่ข้าวดูดแล้ว ตี้เปิ้นใจ๊รถดูดแล้วนะเจ้า มีน้องหมาวิ่งมานึ่งตั๋ว คงบ่ขบหรอกเจ้า คงบ่ขบหรอก เปิ้นว่าถ้าหางมันกระดิกนี่มันจะบ่ขบ บ่ขบ บ่ขบหรอกเนาะ บ่ใจ้เป๋นอาณาเขตของมัน เนี่ยเจ้าน้องหมาเนี่ย มันมาแอ่ว มันมาแอ่วต้ง นี่สวยจังเลย สวยจังเลยบรรยากาศตอนเช้านี้ สวยมากๆ ค่ะเพื่อนๆ โอ้ พระอาทิตย์ก่ำลังจะขึ้นเจ้า เห็นแมนออกมาหั้นน้อยเจ้า เอา อยู่ตังนี้แต๊ๆ เลยเจ้า ตังตี้แสงสีแดงนักๆ เนี่ย ถ้าไปอยู่ตังฝายจะบ่เห็นเจ้า ถ้าอยู่ตังนี้เห็นแน่ จะเห็นแมนออกมานะเจ้า ใก้จะออกมาเจ้า คนเหนือเปิ้นว่าแมนออกมาเนาะ <laughs> โผล่ออกมาเจ้า โผล่ออกมา มันกึ๊ดว่าใจ้นะเจ้าเนี่ย กึ๊ดว่าใจ้นะเนี่ย งามแต๊เจ้า แสงงามๆ เจ้า ปวดแขนถือกล้อง <laughs> เนี่ยเจ้า เปิ้นดูดไปเรียบร้อยแล้ว ดูดไปเรียบร้อย แต่ตี้นู่นก๋องไว้นะเจ้า หันก่อเจ้าเปื้อนๆ เนี่ย อันนั้นเปิ้นเกี่ยวนะเจ้า เปิ้นเกี่ยวก๋องนะเจ้าเนี่ย ถ้าจะเดินไปไก๋บ่ลุกละ ไขมันละลายไปนักละ เสียงก็โฮฮาโฮฮาละ เสียงธรรมชาติเจ้า เหนื่อยกับธรรมชาติเจ้า อันนี้ก๋องข้าวเปิ้นก๋องไว้ เปิ้นเตรียมตี๋นะเจ้า คิดว่าเปิ้นคงตี๋เจ้า เปิ้นจะขายเฟืองเจ้า ขายเฟืองหื้อวัวแหม เปิ้นฮ้องเป๋นจาใดก็เฟืองอะ บ้านเฮานี่ฮ้องเป๋น มันเป๋นมัดเป๋นมัดนะเจ้า ถ้าภาษากลางเปิ้นได้ว่าเป๋นฟ่อนเป๋นฟ่อนนะเจ้าเนาะ ลืมๆ ไปแล้วเจ้า เป๋นยูน อ๋อ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นยูนเจ้า ตี้เปิ้นมัดนะ เฟืองเปิ้นฮ้องว่าเป๋นยูน หันก่อเจ้า หันก๋องข้าวเจ้า เดินไปไก๋บ่ลุกละ <laughs> ขอยืนส่องพระอาทิตย์นี่เจ้า อันนี้ด้านตังตะวันตกนะเจ้าเนาะ บ่มีแสงเจ้า เดี๋ยว 360 องศาเนาะ เดี๋ยวเอาใหม่เจ้า นี่ 360 องศา ช่วงนี้บ่มีแสงสีแดง เดี๋ยวจะมีแล้วเจ้า เดี๋ยวจะมี อู้ แต๊ๆ เลย พระอาทิตย์ก่ำลังขึ้นเจ้า ก่ำลังจะโผล่มาเจ้า หันก่อเจ้า กล้องมันจะหันนะเจ้าเนาะ เหมือนทะเลเพลิงเลย แต่งามเจ้า โอ้ วันนี้ได้แสงพระอาทิตย์แน่เจ้า โผล่มาแล้วเจ้า ค่อยๆ โผล่มาแล้วเจ้า ยืนถ่ายนะเนาะ แต่ปวดแขนเจ้า มันตรงก่อเนี่ย มันต้องยื่นสูงๆ หน่อยเจ้า มันจะเห็นพระอาทิตย์นะเจ้าเนาะ พระอาทิตย์ก่ำลังจะโผล่พ้นเมฆนะเจ้าเนาะ เมฆสีดำ มัน ธรรมชาตินี่วาดภาพออกมาได้งดงามนะเจ้าเนาะ นั่งก็นั่งยากลุกยากเจ้า <laughs> ยืนดีกว่าเนาะ มันมีตี้นั่งเจ้า เดี๋ยวต้องรอหื้อได้พระอาทิตย์โผล่มาเจ้า งามๆ เจ้า บรรยากาศนี่งามชอบเจ้า ดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่จากขอบฟ้า มีคนหมั่น มีจาวนาตี้เปิ้นหมั่นนั้นนะ เปิ้นเดินมาอย่าง ถ้าอย่ามากองข้าวเจ้า ส่วนมากเปิ้นจะกองข้าวต๋อนเจ๊า กับมะแลงนะเจ้าเนาะ กับต๋อนเย็นเจ้า เปิ้นว่าบ่ฮ้อนดี เมฆนักเจ้า ตะกี้เห็นแล้วนะเจ้า แต่พอดีเมฆก้อนนั้นมันบัง ฟ้าสวยเจ้า ฟ้าสวยตี้เกาะคา ถ่ายได้ 7 นาทีแล้วเนี่ย จะตันกั๋นนะเจ้า เอายาวๆ หน่อยก็ได้เนาะ ถ้ายาวๆ นี่ พี่โคนี่เปิ้นดูตั้งวางนะเจ้า ถ้าสั้นนี่ ฮู้สึกบางครั้ง บางครั้งจะมีต๋อนจบนะเจ้า ต๋อนต้นๆ บ่ค่อยมีเจ้า เปื้อนๆ เจ้าจ้วยเลี้ยงโคแจมนะเจ้าเนาะ ยังเพิ่งได้เหรียญเดียวอยู่เลย อู้ได้บ่ได้บ่ฮู้เนาะ อู้บ่ได้ก็จ้างมัน ยอมแล้วเจ้า ยอมสู้แล้วเจ้า สู้แล้วเจ้า ถ้าก๊านก็ปอแล้วเจ้า ถ้าก๊านก็บ๊ายบายแล้วเจ้า จะมาไว้ดัน จะมาไว้แอ่วหาเปื้อนๆ เอานะเจ้า มันน่าจะออกมาได้อยู่เนาะ ดวงอาทิตย์เนาะ มาดูพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมา เอาแหมคลิปบ่เจ้า คลิปนี้ปอเต้าอี้ก่อนบ่ เปื้อนๆ คลิปนี้ปามาเดินเล่นนี่เนาะ ปามาเดินเล่นทุ่งนา แล้วก็ปามาดูก๋องข้าว แต่ก๋องข้าวอยู่จ๊าดไก๋เจ้า โอ้ย แม่ระวีเดินไปบ่ค่อยไหวแล้วเจ้า <laughs> เห็นก่อเจ้า เห็นก๋องข้าวก่อ แต่นี่เปิ้นดูดเรียบร้อยเจ้า คนตี้เปิ้นใจ๋ฮ้อนเปิ้นก็ดูดไป ดูดไปขายเจ้า ส่วนใหญ่น้อยคนตี้ตากนะเจ้า มีน้อยราย ถ้าเป๋น RaveeChannel ก็จะดูดไปขายเหมือนกั๋นเจ้า <laughs> แต่ดูดเหมือนกั๋นเจ้า แต่ว่าไป รถเกี่ยวข้าว แต่ว่าดูดเหมือนกั๋น แต่พอดี หื้ออ้ายบ่าวไปเนาะเจ้าเนาะ บ่ได้ไปสักกำ วันนี้มาถ่ายบรรยากาศทุ่งนา มาออกก๋ำลังนะเจ้าเนาะ คลิปนี้ปอเต้าอี้นะเจ้า ขอบคุณนะเจ้า เปื้อนๆ น้องๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาเจ้า หลานๆ ลูกๆ เนาะ ตี้จ้วยเป๋นก๋ำลังใจ๋ จ้วยดูนะเจ้าเนาะ จ้วยๆ ดูแจมนะเจ้า กดติดต๋าม กดแชร์ กดไลก์หื้อตวย กดซับสไครบ์หื้อตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า